สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดภาพวินาทีนิ้ง กุลสตรีจำฝังใจไม่รู้สึกตัวหลังเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลซึ่งล่าสุดทีมข่าวพาทุกคนมาเปิดภาพวินาทีนิ้ง กุลสตรีจำฝังใจไม่รู้ตัวหลังเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลโดยนิ้งได้โพสต์อินสตาแกรมข้อความว่าเมื่อวันที่ชีวิตเดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยนจนบางครั้งคนเราไม่ทันได้ตระเตรียมหัวใจ แฮชแท็ก ภาพสมัยไม่รู้สึกตัวที่ ไอ ซี ยู แฮชแท็ก เครียดแต่ยิ้มกว้าง แฮชแท็ก โรคซึมเศร้าหลังจากนั้นเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและเหล่าบรรดาชาวเน็ตต่างก็เข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมากขอขอบคุณข้อมูลจาก ที news ขอบคุณค่ะ